กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สิบสาม ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เช่นเคย วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆรายการละ สามร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์มาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ น้องสุภาจะมาพบกับพี่ๆวันหนึ่งสองรอบนะคะ จะเป็นรอบเช้าไม่เกิน สิบโมงค่ะ แล้วก็รอบเย็นก็จะเริ่มตั้งแต่ หกโมงเป็นต้นไปนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเปิดให้พี่ๆที่ สามร้อย บาทค่ะ รายการที่สองค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน รายการที่หกค่ะ รายการที่หกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อลากนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญเสมาพระพุทธชินราชนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดจะเป็นเหรียญรูปไข่พระพุทธชินราชเช่นกันนะคะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่เมฆค่ะ รายการที่สิบ รายการสุดท้าย จะเป็นเหรียญหลวงปู่เกลี้ยงนะคะ เหรียญหลวงปู่เกลี้ยงนะคะ ครบแล้วทั้งสิบรายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์มาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ